สวัสดีนักเรียนชั้นม.1/2 ทุกคนครับ เสียง อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดนะ เพราะว่า ครูอยู่บริเวณป่านะครับ หลังโรงเรียน โอเคครับ วันนี้ครูจะให้ นักเรียนนะครับที่ ศึกษาวิดีโอด้วยตนเองครับ ดูวิธีการทำแบบฝึกหัดที่ 2.1 คอควาย ซึ่งแบบฝึกหัดนี้ เราเคยทำไปแล้วใน 3 ข้อนะครับ ใช้ความรู้เรื่องของอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวน ซึ่งใครมีหนังสือก็สามารถเปิดหนังสือดูได้ในหน้า 87 ใครมีหนังสือครูได้จด ตัวอย่างขอไปครับ จดโจทย์อย่างคร่าวๆไว้ที่หน้าจอแล้ว นักเรียนครับ แบบฝึกหัดนี้ 2 ข้อนะครับ ข้อ4ข้อ5ให้เรียนเขียนลงในสมุดแล้วอัพลง นะครับ อัพลงไฟล์ ใน Google Form ที่ส่งให้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ข้อ 4 ครับ เราจะทำพิมเสนน้ำ รู้จักพิมเสนน้ำเนาะ พิมเสนน้ำเนาะ โอเค ส่วนผสมเมนทอน นะครับ พิมเสน แล้วก็การบูน อัตราส่วนเป็น 4 ต่อ 1 ต่อ 1 นะครับ โอเคนะ นี่คือโจทย์ที่ให้มา ข้อ 4.1 ครับ ถามถ้า มีเมนทอน 200 กรัม เมนทอน 200 กรัมนะครับ อย่างอื่นกี่กรัม ข้อนี้ง่าย เพราะอะไร เรารู้ อัตราส่วนของหลายจำนวน เราสามารถ หา ค่าได้ ถ้ากำหนด จำนวนมาให้อย่างหนึ่งแค่หนึ่งจำนวน ครั้งนี้กำหนดเมนทอนมาให้ 200 กรัม นักเรียนครับ ก็ดูว่าเมนทอนเป็น อัตราส่วนที่มากที่สุด ใช่ไหมครับ มากที่สุดก็คือ 4 ส่วน จากทั้งหมดกี่ส่วนครับ ใครรู้ ต้องตอบว่า 6 ส่วนนะ จากทั้งหมด 6 ส่วน โอเคไหม มีเมนทอนอยู่ 4 ส่วน และเมนทอน 200 กรัม ดังนั้นเราคิดก่อน เราใช้อัตราส่วนด้วยกันหลักการคูณ เราก็คิดว่า 4 คูณอะไรได้ 200 นั่นก็คือ 4 คูณ 50 โอเคไหมครับ ดังนั้น ถ้าคูณ 50 ก็ต้องคูณ 50 ทั้งหมดด้วย ดังนั้นง่ายครับ ข้อนี้ เราก็จะได้ว่าอย่างอื่นกี่กรัมก็คือตอบว่า ก็จะเป็น 200 ต่อ 50 ต่อ 50 นั่นหมายความว่าพิมเสนนะครับ พิมเสนน้ำกับพิมเสนธรรมดาต่างกันนะครับ และการบูน อย่างละ 50 กรัม โอเคครับข้อนี้ง่าย จบ โอเค ต่อมาครับ มีข้อ 2 ย่อยเนาะพิมเสนน้ำเนี่ย ข้างเนี้ย มัน 1.5 กิโลกรัม นั่นเองครับ 1.5 กิโลกรัมคือส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเนี่ย มัน 1.5 กิโลกรัมดังนั้น เขาถามว่า ส่วนผสม ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตลบเดี๋ยวเข้าใจผิดส่วนผสมอื่นอย่างละกี่กรัม ส่วนผสม อย่างละกี่กรัม ก็คือ เมนทอนใส่กี่กรัมพิมเสนใส่กี่กรัมรวมกันแล้วต้องได้ 1.5 กิโลกรัมเพราะเรากำลังทำพิมเสนน้ำ 1.5 กิโลกรัม บอกไปแล้วนะครับ อัตราส่วน เป็น4ต่อ1ต่อ1โอเคไหมใส่3อย่าง เนี่ยทีเนี้ยตรงอยู่ที่ว่า รวมไปทั้งหมดกี่ส่วน4ต่อ1ต่อ1ก็รวมไปทั้งหมด6ส่วน6ส่วนนี้ ได้กี่กรัมก็คือ 1.5 กิโลกรัม ทีเนี้ย เราก็คิด ก็ได้นะครับว่า6ส่วนนี่คิดเป็น 1.5 กิโลกรัมดังนั้น1ส่วนเท่ากับกี่กรัม ตรงนี้หรือจะคิดเป็นกิโลกรัมก็ได้ ข้อนี้แต่เรายังยึดว่าอัตราส่วนก็คือ4ต่อ1ต่อ1โอเคไหม โอเคนะถ้าพิมพ์เศษน้ำ 1.5 กิโลกรัม เราใช้ ถ้าใครเคยเรียนบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้ ถ้าลองใช้บัญญัติไตรยางศ์ดูนะครับ ถ้า พิมพ์เศษน้ำ 1.5 กิโลกรัม คิดเป็น6ส่วน เอาใหม่ คิดใหม่6ส่วน 6ส่วนคือส่วนผสมเนี่ย ได้ 1.5 กิโลกรัม ถ้าเราหา1ส่วน ได้ กี่กรัมกี่กิโลกรัม นั่นเองครับถ้าใครจำวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ นะครับเราเอา 1.5 มาคูณ 1 แล้วหารด้วย 6 ทีนี้ จะยากตรงไหนรู้ไหม ยากตรงที่ว่าอย่าลืมนะครับว่า เรา อยู่ในรูปของ เศษส่วน นะครับเพื่อการหานั่นแหละมันเป็นทศนิยมหาได้จำนวนเต็ม 1.5 คูณ 1 นี่ 1.5 ส่วน 6 โอเคไหมอันนี้ความรู้เก่านะครับที่บัญญัติไตรยางศ์ทีนี้ เรา จะทำไงให้กลายเป็นจำนวนเต็ม เราคูณ10เข้าไปทั้งเศษและส่วนมันจะกลายเป็น15ส่วน60ทีนี้เราตัดทอน15 1เป็น15 15 4เป็น20เข้าไปครับ15 4เป็น60 1ส่วน4นี่ไง1ส่วนเป็น1 4 1ส่วน4กิโลกรัมแต่1ส่วน4กิโลกรัมคือกี่กรัมก็คือ250กรัม คิดตามนะ โอเคไหม เป็นกี่กรัม จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือ 0.25 กิโลกรัมโอเค ทีนี้เขียนเป็น 0.25 ก็ได้ ทำทศนิยมได้ 0.25 กิโลกรัม ทีนี้ 0.25 กิโลกรัมมันคือ250กรัม นะครับโอเคไหมดังนั้นได้ละเมนทอนก็จะเป็น1ส่วน250กรัมแสดงว่า4ส่วนก็เป็น4คูณ250นี่เราก็จะได้ อัตราส่วนเดิมนะครับเมนทอนต่อพิมเสนต่อการบูรก็จะเป็น เขียนตรงนี้นะที่ครูไม่พอแล้วแหละ โอเค เมนทอนต่อ พิมเสน ต่อการบูร ก็จะเป็น4คูณ250ต่อ1คูณ250ต่อ1คูณ250โอเคเพราะ1ส่วนอ่ะมันเป็น250กรัมหรือ 0.25 กรัมโอเคดังนั้นเมนทอนก็จะได้ทั้งหมด 1,000 กรัม ต่อพิมเสน250กรัมต่อ การบูร250กรัมถ้าหนูเห็นไหมครับ ว่า เราเอา 1,000 บวก250บวก250มันจะกลายเป็น 1,500 กรัม ครูพูดกรัมหรือกิโลกรัม ไม่รู้อะเอาใหม่ 1,000 กรัม250 กรัม250 กรัมเอาบวกกันก็ได้ 1,500 กรัมซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.5 กิโลกรัมโอเคไหมครับดังนั้นอ่ะเราได้แล้วว่า เมนทอนอ่ะ1,000 กรัม พิมเสน250 กรัม แล้วก็การบูร250 กรัมนี่คือข้อ4โอเคไหม อ่ะอาจจะยากนะแต่ครูคิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับในเรื่องของการหาค่า เป็นส่วนเนี่ยเราเทียบ1ส่วนทีนี้ ก็เช่นเดียวกันดูข้อต่อมาในข้อ5ครับอ่ะแคปหน้าจอไว้แล้วจดลงไปนะครับหรือพอสก็ได้นะครับพอสแล้วก็จดไปแล้วค่อยเปิดต่อดูสิ่งที่จะดูต่อมาคือในข้อ5รูปสามเหลี่ยมมีอัตราส่วนของขนาดของมุม3ต่อ4ต่อ2รูปสามเหลี่ยมมี3มุมอัตราส่วนเป็น3ต่อ4ต่อ2จงหามุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดกี่องศา ข้อนี้ ข้อนี้เช่นเดียวกันเราจะใช้วิธีการเทียบอัตราส่วน คือตอนนี้ ขอไปครับเทียบอัตรายางเรามีอัตราส่วนแล้ว3อัตราส่วน ขนาดของมุมรูปสามเหลี่ยมใครรู้ครับมีขนาดของมุมกี่องศารูปสามเหลี่ยมรูปทั่วไป ถ้าเราเรียนตอนประถมเราจะรู้ว่า มันมีขนาดของมุม180องศานะ มุม ของรูปสามเหลี่ยม180องศา ดังนั้น มันมีกี่ส่วนครับ3ด้านนี้เป็น3ต่อ4ต่อ2ก็แสดงว่ามีทั้งหมด9ส่วน9ส่วนเนี่ย คิดเป็น180องศา แต่เราต้องการ ขนาดเดียวส่วนเดียว1ส่วน คิดเป็น อันนี้อ่านลายมือให้ออกนะครับ180คูณ1หารด้วย9ครับมันกลายเป็น180หาร9ไม่อะไรตัดครับ9 1 9 9 2 18เป็น20แสดงว่า1ส่วนเนี่ยเป็น20องศา โอเคครับ20องศานะมุมมีขนาด20องศา1ส่วนทีเนี้ยเขาถามมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมุมขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็เป็น กี่ส่วนครับ4ส่วน ใหญ่กว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดกี่ส่วนครับ2ส่วนเราลบกันก่อน4ลบ2ได้2ส่วนนั่นเอง2ส่วน เห็นไหมครับเรา ใช้วิธีการนี้นะโดยที่เราเอาส่วนมาลบกันก่อน4ลบ2คือ4เนี่ยคืออัตราส่วนของมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดลบอัตราส่วนของมุมที่มีขนาดเล็กที่สุดเท่ากับ2ส่วน ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วนะครับคำตอบมาจากไหนดังนั้น เขียนสรุปคำตอบ ดังนั้น มุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดก็เป็น2คูณ90เพราะ2ส่วน คูณ90 1ส่วน90ขออภัยครับ ต้อง20สิ1ส่วน20องศา ดังนั้น2ส่วนก็40องศา ในข้อนี้ เชื่อว่านักเรียน เข้าใจวิธีการคิดนี่คือวิธีการคิด รูปแบบหนึ่งนะครับ อยากให้ศึกษา เอาไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้นักเรียนจดลงไป ใน สมุดนะครับหรือกระดาษ A4 ก็ได้อย่าลืมว่าด้านล่างท้ายบรรทัดให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไว้ด้วยทุกหน้านะครับหน้านี้ก็เช่นเดียวกัน เขียนไว้เสร็จปุ๊บถ่ายรูป2มันสามารถอัพรูปได้มากสุด5รูปนะครับ นักเรียนครับกด เลือก2ภาพเลยถ้าบางคน มี2หน้าโอเคไหม ทดลอง นะครับเรียนรู้กันไป ในเรื่องของการส่งงานแล้วก็ในเรื่องของ แบบฝึกหัด 2.1 คอควายในข้อ 4 กับข้อ 5 ถ้าไม่เข้าใจเปิดดูใหม่วันนี้ขอบใจนักเรียนที่เปิดดูตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย